ลงเวทนาเราชังคายอย่างเงี้ยเห็นอารมณ์ขุ่นมัวอย่างเงี้ยอารมณ์ความเพลินอย่างเงี้ยแปลว่าเราเห็นอริยสัจสี่แล้ว โสดาบันละสติคาคาละ พระโสดาบันละพระสกิทาคาละพระอนาคาละพระอรหันต์ก็วัดอยู่ที่อริยสัจสี่ตรงนี้ตัวเดียวพระพุทธเจ้าสอนแค่นี้ ทั้งพานสอนแค่นี้ ทั้งพระไตรปิฎกหรือพุทธวจนะก็สอนแค่นี้เข้าใจไหมไม่ได้สอนอะไรเหมือนตำราอะไรอย่างนั้นเยอะแยะ และอีกแบบหนึ่งนะกัลยาณมิตรอีกแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมต้องฟังนะอีกแบบหนึ่งขณะที่เราโดนด่ามาละนะเวทนาเหมือนกันคือใช้ขันเหมือนเดิม หูเราได้ยินละ นะขอขมากรรมนะมีคนมาพูดจาต่อเตียดต่อเตือดเสียหายและบดาล่อพ่อล่อแม่เราอะไรเงี้ยเราก็เป็นอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นนะขณะที่ก็เป็นอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นนี้ไอ้ตัวนี้ไปเรียบร้อยละ โรคเวทนาสัญญาสังขารสัญญาจำไปเบรู้สังขารความคิดปรุงแต่งก็ขึ้นก้นตัวละอารมณ์ขุ่นมัวละ ขณะที่เกิดอารมณ์ขุ่นมัวเนี่ยตัวนี้ไปด้วยแล้วนะคือภาษาตาพระมีเยอะเกินทุกขังอนิจจังอนัตตาหรือทุกสมุทัยนิโรธมรรคและนิโรธมรรคมรรคอยู่ไหนก็มรรคอยู่กับสติปัญญาตัวนี้ไงจะสติปัญญาตัวนี้บวกกันจัตสติปัญญาเป็นสัมมาสติจัตสัมมาสติเป็นสติสัมพุชฌงค์จัตสติสัมพุชฌงค์ก็คือฌานญาณในกันละนันทิเพกนั่นเองฌานฌานจะมาก่อนญาณตัวนี้จะเห็นกระบวนการจิตก็ดับแล้วถ้าฟังเกิดก็ไอตัวมโนจะพุ่งไปและไอวิญญาณจะไปรู้แจ้งอย่างนี้ไงมันอยู่แค่นี้เอง นี่โสดาสกิทาอนาคาวัดกันอยู่ตรงนี้เลยนี่คืออริยสติแล้ว นะเข้าใจคนลุกเหมือนปกโลกเลยอนุโมทนาบุญนะมันไวมาก เข้าใจยากนี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าใจแค่นี้โสดาสกิทาอนาคาพระอรหันต์แล้ว เข้าใจไหมแต่ทีนี้เราไปถึงโสดามรรคตรงนี้ท่านผู้ชมรู้ทันอย่างนี้แล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเป็นแต่ดินไปเล็บแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย ท่านผู้ชมแต่อริยบุคคลไปแล้วใช่ไหมถ้าเป็นอริยบุคคลแล้วถ้าเรารู้ทันอย่างนี้แล้วเราก็ไม่เล่นกับระบบตรงนี้ละ เดี๋ยวจะเปิดปัญญาให้เราไม่เล่นกับไอ้ตัวนี้แล้วนะเราไม่เล่นกับภาษาการเล่นกับภาษาสมมติอย่างนี้ นี้จะแยกใครอีกแบบหนึ่งให้นะจะได้ฉลาด ไม่ต้องกลัวเสียได้กันนะจะซื้อเล็บใหญ่ๆมาเอาแบบเล็บเล็บเล็บใหญ่ๆก็กว้างเลยนะทีนี้จะเป็นอย่างนี้นะการแยกรูปแยกนามแยกขันธ์อย่างนี้ต้องตั้งใจฟังมากวางของเก่าของท่านผู้ชม นี่ความคิด ความคิดก็คือจะเป็นตัวฟุ้งตัวฟุ้งนะ ไม่ยากไม่ยากท่านผู้ชมแปลผ่านมาเป็นอารมณ์อารมณ์อารมณ์ความรู้สึก นี่ง่ายๆเลยกระบวนการจิตเนี่ยอริยสัจสี่แปลผ่านมาเป็นตัวอุปทานอย่างนี้เฉยๆตัวยึด เอาอุปทานนะอุปาทานเนี่ยแค่นี้เอง ในอุปทานตัวนี้มีอมตะอยู่ด้วยไงนะเห็นไหมมันถึงมันเป็นเหมือนอุปทานตัวนี้คือเหมือนวิญญาณแล้วมันเป็นมันเหมือนน้ำดึงน้ำเดียวกันเหมือนตัวเดียวกันแหละ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมแยกโลกแยกนามแยกขันธ์เนี่ยอย่างนี้ถ้าคนฝึกสมาธิปฏิปัญญาจะแยกได้ทันทีเลยนี่ มีสี่ขันธ์แค่นี้ถ้าเราจะแยกจากผู้มีวิชาออกมาก็คืออมตะนี่อยู่อย่างนี้ ไอ้ตัวนี้ไม่ยุ่งกับตัวไหน ก็จะเป็นหนึ่งขันธ์สองขันธ์สามขันธ์สี่ขันธ์อยู่แค่นี้กระบวนการแยกรูปแยกนามแยกขันธ์มีแค่นี้ เข้าใจแบ่งแยกรูปแยกขันธ์แยกรูปแยกขันธ์แยกนามแยกอย่างนี้นะก็จะไม่อยากคิดว่าผมสอนอะไรผมไม่กล้าสอนแต่ผู้ชมด้วยสุตะผมไม่แน่นแต่ผมรู้กระบวนการจิตอย่างนี้ ในขณะที่เราเสียชีวิต ใช่ไหมเราจะเข้าวิมุตติยังไงเนี่ยก็คือผู้นำสูงสุดมาสอนผมวันก่อนนี้เอง เนี่ยคนเนี้ยผมกล้าคุยอย่างนี้เลยนะเนี่ย มาสอนผมสองวันก่อนนี้เอง เราจะเข้าวิมุตติยังไงเราเดินมรรคมาใช่ไหมเราจะตามเน็ตเราตื่นรู้ทันอย่างนี้ใช่ไหมกัลยาณมิตร นะเราตื่นรู้ทันตาหูจมูกลิ้นกายมันตื่นรู้ขณะเฉียบพลันอย่างนี้ใช่ไหมสติปัญญาก็เดินมรรคขณะเฉียบพลันละละนันทีแต่อันนี้มันไม่มีตัวทำให้เราโกรธได้ไงมันไม่มีภาษาด่าหรือไม่มีภาษาอารมณ์ความเพลินอย่างนี้ให้เราไงใช่ไหม ทีนี้เราตื่นรู้ทันอย่างนี้มันโดนเชื่อมไว้อย่างนี้หมดแล้วจริงๆแล้วใช่ไหมขณะนี้เราเดินมรรคตาหูจมูกลิ้นกายใจละนันทีก็คือฌานใช่ไหมไอ้ตัวฌาน ญาณฌานก็คือตัวทำงานฌานตัวนี้มันไปเกาะทุกที่เลยไอ้ตัวฌานของเราก็ ไอ้ตัวฌานฝั่งเกิดของพุทธะมันก็ไปเกาะกับวิญญาณไปเกาะกับโลกเวทนาสัญญาสังขารจิตมโนวิญญาณปรุงแต่งเรียบร้อยแล้ว ฌานไปก่อนละไอ้ญาณตัวนี้ไปละเนี่ยมันรู้ทันหมดละแล้วไอ้ฌานตัวนี้มันไปเกาะกับตัวมโนด้วย ถ้าฝั่งเกิดก็มโนจะพุ่งไปวิญญาณจะรู้แจ้งขึ้นมาเนี่ยมันจึงรู้แจ้งอย่างนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเราเดินมรรคนี้เราสำเร็จเรา เราการเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราต้องไม่ได้การเกิดอีกจะทำยังไงเนี่ยก็คืออย่างนี้ ก็คือเราเดินมรรคมาเราต้องไม่ได้การเกิดเข้าอมตะทันทีเลยนิพพานนั่นเองใช่ไหมตามหาตัวนี้ใช่ไหม นิพพานตัวนี้ใช่ไหม เราต้องไม่ได้การเกิดทำยังไงเราก็สักว่ารู้สักว่าเห็นนะเราเข้าเราเห็นน้อยต่อไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้ผู้นำสูงสุดคนนี้ผมไม่ได้อ้างอะไรนะถ้าบาปถ้าผมอ้างก็คือบาปอกุศลจะตกกับผม ไม่ได้อ้างอะไรกับคนที่ประสอนผม เข้าใจไหมผมโง่ผมบอกว่าผมโง่ทั้งทั้งโลกผมไม่ไม่สามารถเปิด ยูทูบ ได้แต่ไม่มีความสามารถอย่างนั้น ทีนี้มันแยกรูปแยกนามแยกขันธ์อย่างนี้ใช่ไหมก็คือตัวสติของเราใช่ไหมเหมือนตัวฌานใช่ไหมทีนี้ผมจะเขียนให้ฟังอีกทีหนึ่งเนี่ยฌาน ฌานมาละ อันนี้ญาณนะญาณญาณก็คือปัญญาของเราได้เองญาณเนี่ยญาณตรงนี้เรียกว่าญาณอริยบุคคลจะมีญาณอย่างนี้โสดาบันจะเห็นกระบวนการจิตได้อย่างนี้นี่เรียกว่าธรรมญาณของอริยบุคคลนั่นเอง นะอุวัตินะเราท่านเข้าใจถูกละขณะที่เราอยู่กับลูกลมใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยคืออมตะใช่ไหมมันโดนเชื่อมไว้อย่างนี้ดิน น้ำ ไฟไฟใช่ไหมมันมีธาตุไฟด้วยใช่ไหมแล้วก็ธาตุลมมันก็อยู่กับตัวเนี้ยเห็นไหมเราก็จะใช้ฌานกับญาณตัวเนี้ยธาตุลมตัวเนี้ยมันจะเป็นลมตัวเนี้ยลมตัวเนี้ยขณะที่เรารู้ไหลเข้าไหลออกตัวเนี้ย เวลาคนเสียชีวิตมันก็จะเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้น นี่ตอนนี้เรียกว่าอินทรีย์แก่กล้ารูป ที่พระอาจารย์ก็ลึกคุยนะเวทนา อาจารย์คือรู้คุยอย่างนี้สัญญา สัญญาไหลสัญญาใช่ไหมสังขารอย่างนี้สี่ขันธ์เกิดขึ้นไงสังขารอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับตัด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 อย่างเงี้ยท่านผู้ชมต้องฟังผมด้วยนะอย่างเงี้ยเกิดขึ้น นะจะอธิบายเป็นภาษาสมมติให้ ตรงนี้เรียกว่าพระอาจารย์คุรุบอกว่าวิญญาณเกิดดับไม่อินทรีย์คนจะแก่กล้าใช่ไหมต้องฟังปฏิจจสมุปบาทจะเกิดขึ้นอย่างนี้ ตัดตัดอย่างนี้ ฉะนั้นหมอดูหรือพระภิกขุที่ถ่ายเทธรรมะของเขามากับนะถ่ายเทผิดหมดเลย พระจารย์สุตตะมาแล้วก็ถ่ายเทผิดหมดเลยผู้อยู่ไปยึดกันอย่างเงี้ย ขอไก่ขอไข่อย่างนี้อยู่อ่ะไปยึดกับตำราอย่างนี้อยู่อ่ะถ่ายเทผิดหมดเลย ไม่มีใครคิดถึงจิตสุดท้ายได้ในเมื่อสัตว์ผู้มีวิชามันโดนเชื่อมกับเสาขวนเสาหลักไว้วาไว้นี่คือเหมือนอารมณ์จิตอุปทานวิญญาณ มันต้องมาถ่ายเทภพชาติชรามรณะตัวนี้อาณาตัวฌานกับตัวญาณเราโดนเชื่อมไว้อย่างนี้ แล้วปรากฏลูกเวทนาสัญญาต่างๆทับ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 อย่างนี้คิดไม่ทันฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจมันความคิดมันก็จะวนมันไวไงความคิดแปรผันมาเป็นอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกแปรผันมาเป็นอุปทานแต่มันก็ดับไปงั้นทับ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 อย่างนี้เราแยกไม่ทันฉะนั้นให้เราอยู่กับตัวอานาปาไว้อยู่กับลูกลมไว้อยู่กับ อยู่กับลูกลมไว้ดับยังไงนะดับเข้าวิมุตติยังไงต้องไม่ได้ขั้นเกิดอีกยังไงผมจะคุยให้ฟัง นะตอนนี้เรายึดร่างกายธาตุดินน้ำลมไฟคืออุปทานใช่ไหมตอนนี้เรายังอยู่ในของสมมติอยู่เราเราเราต้องรู้ทันมันนะ รู้ทันมันแค่นั้นเราก็เหมือนอริยบุคคลแล้ว ยินเวลาอย่างเงี้ยบริบูรณ์อ๋อบริบูรณ์ไปเรียบ